สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน จิรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมชี้แจงโครงการก่อสร้างระบบไฟฟ้าใต้ดินในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคามร่วมประชุมโครงการ1จังหวัด1ถนนเฉลิมพระเกียรติโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเคเบิลใต้ดินและจัดระเบียบสายไฟฟ้า เนื่องด้วยจังหวัดมหาสารคามได้รับแจ้งจากกระทรวงมหาดไทยในการดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินตามแผนงานปรับปรุงระบบไฟฟ้าเคเบิลใต้ดินเพื่อสนับสนุนโครงการ1จังหวัด1ถนนเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและตอบรับตามแผนภารกิจนโยบายรัฐบาลในเส้นทางถนนนครสวรรค์จากวงเวียนหอนาฬิกาจนถึงสามแยกกาฬสินธุ์ซึ่งในสภาพปัจจุบันระบบสายไฟฟ้าสายเคเบิลสายสื่อสารโทรคมนาคมและสายอื่นๆบนเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีปริมาณจำนวนสายเพิ่มมากขึ้นไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยดังนั้นเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของประชากรและความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมที่มากขึ้นอีกทั้งเป็นการปรับภูมิทัศน์ของเมืองให้น่าอยู่เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามจึงมีแนวคิดในการนำสายไฟฟ้าสายเคเบิลสายสื่อสารโทรคมนาคมและสายอื่นๆลงใต้ดินโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคามได้ทำการสำรวจประมาณการการก่อสร้างทางด้านไฟฟ้าและงานโยธายกเว้นงานติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างโดยพื้นที่ดำเนินการอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองมหาสารคามซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้อาจส่งผลกระทบทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อมการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวและประชาชนที่ใช้เส้นทางในการสัญจรไปมาเนื่องจากต้องใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างเทศบาลเมืองมหาสารคามในฐานะเจ้าของพื้นที่จึงดำเนินการเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการวางแผนการดำเนินการโครงการในอนาคตต่อไป